ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดแถลงผลตำรวจกระทุ่มแบนทลายแหล่งพักยาบ้ากว่า หนึ่งล้านห้าแสนเม็ดเครือข่ายสมนึกสุราษฎร์ธานีคุมเข้มปราบปรามอาชญากรรมก่อนการประชุม เอ พี อี ซี เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาที่สถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร พลตำรวจโทธนายุทธ วุฒิจรัสธำรงค์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดพร้อมด้วยนายอาวุธวิเชียรฉายปลัดจังหวัดสมุทรสาครผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครในฐานะฝ่ายปกครองจังหวัดพร้อมด้วยนายบรรพตจันทรวงศ์นายอำเภอกระทุ่มแบนนายณัฐพลบุญทวีปลัดอาวุโสอำเภอกระทุ่มแบนและนายจตุนันท์จอมทันปลัดอำเภอกระทุ่มแบน เจ้าหน้าที่วิทยาการ จากกองพิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนได้ร่วมกันแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดจำนวนสองคนคือนายสลัน ใส่น้อยอายุ ยี่สิบห้า ปี กับนางสาวนายนา รอดศิลป์อายุ สี่สิบ ปีพร้อมของกลางเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งคือยาบ้ารวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นสามพันยี่สิบ เม็ดโดยมีลักษณะกลมแบนมีอักษรภาษาอังกฤษ ดับเบิลยู วาย ประทับอยู่อีกด้านหนึ่งเรียบ ชนิดเม็ดสีส้มบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกสีน้ำเงิน มีที่รูดปิดเปิดด้านบนแบบถุงยาถุงละสองร้อยเม็ด ห่อทับด้วยกระดาษสีขาวประทับตราดาวสีน้ำเงินห้าดวงและอักษร เค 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 สีน้ำเงินรัดด้วยยางรัดของสีแดงห่อด้วยพลาสติกใส ห่อละสิบถุงบรรจุรวมกันอยู่ในกระดาษไขสีเหลืองมัดละห้าห่อจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเม็ด โดยแบ่งบรรจุอยู่ในกระสอบสีขาวจำนวนสามกระสอบกระสอบละสามสิบหกเม็ดและบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกสีดำจำนวนสองถุงถุงที่หนึ่งจำนวนยี่สิบหกเม็ดถุงที่สองจำนวนยี่สิบห้าเม็ดหนึ่งห่อและอีกห้าถุงนอกจากนี้ยังมีโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Oppo สีทองจำนวนสามเครื่องโดยได้แจ้งข้อกล่าวหาแก่ผู้ต้องหาทั้งสองคน ว่าร่วมกันจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งคือยาบ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าและก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนและยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งโดยผิดกฎหมายทั้งนี้ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนมาให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดได้พูดคุยและสอบปากคำในบางส่วนนั้นก็ปรากฏว่านางสาวนายนาผู้ต้องหาคนที่สองถึงกับเป็นลมเดินไม่ไหวต้องพยุงกันเข้าไปและให้ดมยาดมก่อนที่จะทำการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สำหรับพฤติการของผู้ต้องหานั้นก่อนที่จะเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการขนย้ายยาเสพติดของเครือข่ายของนายสมนึกผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาซุกซ่อนไว้ในห้องเช่า ตำบลท่าเสา อำเภอกระทุ่มแบน จึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบและได้เฝ้าสังเกตการณ์อย่างต่อเนื่องกระทั่งต่อมาเมื่อกลางดึกของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ชุดสืบสวนร่วมกันเข้าตรวจสอบที่ห้องเช่าดังกล่าว เมื่อไปถึงพบนายสลันหรือนายต้น ซึ่งเคยถูกศาลพิพากษาจำคุกคดียาเสพติดจำคุก หก ปี และปรับ สี่แสนห้าหมื่น บาท เพิ่งจะพ้นโทษได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ก็มากระทำผิดซ้ำ โดยตรวจสอบพบยาบ้าจำนวน ยี่สิบ เม็ด อยู่ในกระเป๋ากางเกงด้านหน้า ข้างขวาของนายสลัน จากนั้นจึงทำการตรวจค้นภายในห้องพักดังกล่าว พบยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง อยู่ในกระสอบ สาม กระสอบรวมยาบ้า เจ็ดร้อยเก้าสิบหก เม็ด มัดละ สองพัน เม็ด และอยู่ในถุงพลาสติกสีน้ำเงิน มีที่รูดปิดเปิดด้านบนแบบถุงยาอีกถุงละ สองร้อย เม็ด จำนวน ห้า ถุง รวมยาบ้าจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นสามพัน เม็ด ซึ่งจากการสอบถามนายสลันหรือนายต้นให้การว่ายาบ้าที่ตรวจพบภายในห้องพักนั้น นางสาวนายนาหรือหนิง เป็นผู้ว่าจ้างให้ตนเฝ้า โดยตกลงค่าจ้างกันวันละ หนึ่งพัน บาท จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงไปที่หน้าห้องเช่า ตำบลคลองมะเดื่อ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร พบกับนางสาวนายนาหรือหนิง จึงจับกุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลาง นำส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบน ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขณะที่ข้อมูลเพิ่มเติมทราบว่านางสาวนายนารอดศิลป์ได้ให้การรับสารภาพว่าตนเป็นพี่สาวของนายสมนึกหรือกั๊กรอดศิลป์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ที่ถูกจับกุมพร้อมพวกรวม สี่ คนเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยชุด ปวส สี่ พร้อมของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งประมาณ แปดแสน เม็ดในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่วนยาบ้าที่พบทั้งหมดนี้เป็นส่วนที่เหลืออยู่ ซึ่งน้องชายได้นำมาเก็บซุกซ่อนไว้ที่โฮมสเตย์แห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลท่าเสา อำเภอกระทุ่มแบน โดยให้พี่สาวเปิดห้องพักดังกล่าว เพื่อซุกซ่อนยาเสพของกลางจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นสามพัน เม็ด และว่าจ้างให้นายสลันใส่น้อยเป็นผู้เฝ้าของกลางรอขนย้าย แต่ก็มาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้ซะก่อน พลตำรวจโทธนายุทธ วุฒิจรัสธำรงค์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดได้เปิดเผยว่าตามที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดและตำรวจสมุทรสาครได้มีการสืบสวนกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญมาอย่างต่อเนื่องเพราะพื้นที่ภาคเจ็ดเป็นพื้นที่ที่เป็นเส้นทางสายหลักในการลงสู่พื้นที่ภาคใต้ดังนั้นจึงต้องมีการเพิ่มความเข้มในการเฝ้าระวังพื้นที่เส้นทางสายหลักทั้งถนนเพชรเกษมถนนพระรามสองถนนสายชูโตตลอดจนเส้นทางเรียบแนวชายแดนตามที่รัฐบาลได้เน้นหนักให้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติประกอบกับขณะนี้ใกล้ถึงช่วงของการประชุมผู้นำเศรษฐกิจ เอ พี อี ซี จึงต้องมีการเพิ่มความเข้มในการเฝ้าระวังมากยิ่งขึ้น โดยทางฝ่ายสืบสวนมีการทำงานเชิงรุกอย่างหนักและมีการรีเอ็กซเรย์ทุกพื้นที่ทุกชุมชนทุกหมู่บ้านเพื่อจะหาผู้นำประกอบกับขณะนี้ใกล้ถึงช่วงของการประชุมผู้นำเศรษฐกิจ เอ พี อี ซี จึงต้องมีการเพิ่มความเข้มในการเฝ้าระวังมากยิ่งขึ้น โดยทางฝ่ายสืบสวนมีการทำงานเชิงรุกอย่างหนักและมีการรีเอ็กซเรย์ทุกพื้นที่ทุกชุมชนทุกหมู่บ้านเพื่อจะหาผู้เสพนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาส่วนการปราบปรามได้ยกระดับความเข้มข้นในการเข้าปราบปรามผู้กระทำผิดทั้งแปดจังหวัดหนึ่งร้อยสี่สถานีโดยสนธิความร่วมมือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจนกระทั่งสืบทราบว่ามีการลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาซุกซ่อนอยู่ในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนแล้วทางฝ่ายสืบสวนของสภ.กระทุ่มแบนก็เข้าทำการจับกุมเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่รายนี้ในที่สุด พลตำรวจโทธนายุทธได้กล่าวต่ออีกว่าสำหรับเครือข่ายยาเสพติดที่จับกุมได้นี้มีทั้งผู้กระทำผิดรายใหม่และกระทำผิดซ้ำส่วนที่ว่ายาเสพติดทั้งหมดนั้นมีเส้นทางมาจากไหนและใครเป็นผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่แท้จริง หรือผู้ผลิตนั้นทั้งหมดอยู่ระหว่างการขยายผลการจับกุมที่ขณะนี้ก็พอจะทราบข้อมูลทั้งหมดแล้วโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งดำเนินการเพื่อให้ได้ตัวผู้กระทำความผิดทั้งหมดมาดำเนินคดีต่อไป
การจับกุมในครั้งนี้มีความเป็นมาอย่างไรคะท่านคะ
ครับผมเรียนกับน้องๆสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนนะครับตามที่เมื่อสักครู่ได้แถลงข่าวไปแล้วว่าการสืบสวนครั้งนี้เนี่ยทางตำรวจภูธรภาคเจ็ดและตำรวจสมุทรสาครเราได้มีการสืบสวนกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญเนี่ยมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะฮะเนื่องจากว่าพื้นที่ภาคเจ็ดเป็นพื้นที่ที่เส้นทางสายหลักที่สู่พื้นที่ภาคใต้นะครับเรามีการเพิ่มความเข้มในการเฝ้าระวังในเส้นทางสายหลักโดยเฉพาะเส้นถนนเพชรเกษมก็ดีพระรามสองก็ดีหรือแสงชูโตก็ดีรวมทั้งพื้นที่เส้นทางเลียบตามแนวชายแดนนะขณะนี้ทางรัฐบาลได้เน้นหนักถือว่ายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้สั่งการทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองให้บูรณาการทั้งบสด้วยนะครับการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ยเราได้เปิดยุทธการเพิ่งสิ้นสุดลงเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมาแต่ขณะนี้ใกล้เวลาประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกเราจึงมีเพิ่มความเข้มในการเฝ้าระวัง สิ่งหนึ่งสิ่งสำคัญที่สุดก็คือฝ่ายสืบสวนเนี่ยเราทำงานเชิงรุกอย่างหนักแล้วเรามีการรีเอ็กซเรย์สแกนพื้นที่ทุกชุมชนทุกตำบลหมู่บ้านเพื่อจะหาผู้เสพเพื่อจะนำสู่โครงการบำบัดตามที่ปลัดจังหวัดพูด ในเรื่องมิติการป้องกันแต่เรื่องการปราบปรามในทางตำรวจภูธรภาคเจ็ดได้ยกระดับโดยผมมอบหมายให้ท่านรองผู้จัดการท่านท่านรองวดาวุฒิท่านรองมุยฤทธิ์และท่านรองชมชวินซึ่งรับผิดชอบพื้นที่นะรวมทั้งท่านรองผู้การอีกเจ็ดท่านนะครับอำนวยการควบคุมในพื้นที่แปดจังหวัดหนึ่งร้อยสี่สถานีนะครับเราก็มีการประสานแลกเปลี่ยนข้อมูลกับบชปสและก็การข่าวของปสอย่างต่อเนื่องจนสามารถ สามารถรู้ว่ายาเสพติดมาซุกซ่อนในพื้นที่สมุทรสาครฝ่ายสืบสวนของกระทุ่มแบนก็นำกำลังเข้าไปตรวจสอบ พบยาเสพติดจำนวนมากอันนี้เป็นบางส่วนที่ยังหลงเหลืออยู่แต่บางส่วนก็มีการทราบว่า กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดมีการจับกุมได้เมื่อวันที่หกที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นตัวยาล็อตเดียวกันนะครับผมกำลังให้ขยายผลโดยมอบหมายให้ท่านรองผู้การทั้งสามท่านเนี่ยรวมทั้งชุดขยายผลภาคเจ็ดจะลงมาในวันพรุ่งนี้เพื่อขยายผลว่าที่มาที่ไปของยาเสพติดนี้มาจากที่ไหนแล้วมาอยู่นานแล้วยังแล้วมีเท่าไหร่แล้วก็ทำการสืบสวนหากมีผู้ใดเกี่ยวข้องจะดำเนินคดีทั้งหมดนะครับผมเรียนยืนยันนอกจากนั้นเราจะมีการสืบทรัพย์ตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมดนะครับเพื่อที่ดำเนินการตามกฎหมายฟอกเงินและพรบมาตรการอันนี้ท่านผบตรท่านพลเอกบรมศักดิ์จักรพัฒน์เนี่ยได้สั่งการชัดเจนว่าต้องทำให้สุดในทุกคดีนะครับผมก็ได้มอบหมายให้ท่านรองวรายุทธซึ่งเป็นรองผู้การปสเนี่ยซึ่งเป็นแม่งานใหญ่แล้วก็ท่านรองวิริศเป็นผู้ช่วยกลุ่มด้านการสืบสวนก็จะลงมาทำเต็มที่ให้ในคดีนี้ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจและเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าที่ของรัฐทุกภาคส่วน สิ่งที่ผมอยากฝากพี่น้องประชาชนในตรงนี้ก็คือฝากเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสให้ตำรวจภูธรภาคเจ็ดซึ่งเรามีการตั้งกลุ่มรายไล่ล่าตาสับปะรดนะครับในทุกชุมชนทุกคนทุกหมู่บ้านเนี่ยถ้าหากพบรถต้องสงสัยบุคคลต้องสงสัยมีการเช่าหอพักบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์รีสอร์ทโฮมสเตย์อยู่แล้วไม่มีใครเข้าออกหรือรถเข้าออกเยอะๆทำไมบ้านนี้มีคนเข้าออกเป็นผิดปกติเราช่วยแจ้งเจ้าที่ตำรวจเราจะมีกำลังเข้าไปสืบทราบอันนี้ก็เป็นถือว่าเราได้ช่วยเหลือสังคมและสิ่งสำคัญเราได้บุญด้วยฮะเพราะว่าติดล็อตนี้ถ้าตกไปยังเยาวชนแล้วก็ถือว่าเป็นอันตรายมากอันนี้ก็ขอบคุณน้องๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ฝากสื่อมวลชนทุกคนเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าที่ตำรวจด้วยครับ
เครือข่ายตรงนี้ค่ะ เราพอจะรู้ไหมคะว่าเป็นเครือข่ายเก่าหรือว่าเครือข่ายใหม่
เอ่อมันมีทั้งสองส่วนนะส่วนหนึ่งเนี่ยผู้ต้องหาเคยถูกจับกุมมาแล้วในพื้นที่เมืองสมุทรสาคร ศาลตัดสินจำคุกสี่ปีแล้วก็เพิ่งติดคุกจริงอ่ะเพิ่งออกมาเมื่อต้นปีก็มีการยังไม่เข็ดหลาบก็ยังทำผิดต่ออีกแต่ยาเสพติดล็อตเนี่ยแน่นอนมาจากไหนทั้งไหลเดี๋ยวปลายทางต้นทางกลางทางเราขยายผลละเอียดในเรื่องนี้ผมเรียนยืนยัน ในส่วนหนึ่งว่า ในส่วนหนึ่งก็คืออาจจะมาพักในพื้นที่ในพื้นที่ของปริมณฑลส่วนใหญ่เป็นพื้นที่พักยานะฮะ ผมได้สั่งการโดยเฉพาะอาคารสูงหอพักบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยเราขอความร่วมมือผู้ประกอบการและนิติบุคคลอยู่แล้วในเรื่องนี้ถ้าหากท่าน มีส่วนรู้เห็นเนี่ยท่านก็มีความผิดนะครับต้องฝากผู้ประกอบการด้วยนะครับในเรื่องนี้ ในเส้นทางตามแนวชายแดนเราประสานกับกองกำลังสุรศรีนะครับมีกองกำลังราชญาติกองกำลังสืบแล้วก็พวกนี้เราประสานการปฏิบัติโดยเฉพาะผู้ว่าทางประจวบคีรีขันธ์กาญจนบุรีเรามีการตั้งจุดตรวจหลายจุดตรวจในพื้นที่ชายแดนอันนี้ผมเรียนยืนยันว่าการเข้าออกนอกจากเส้นทางสายหลักยังมีช่องทางธรรมชาติจำนวนมากขณะนี้ทางตำรวจภูธรภาคเจ็ดและกองกำลังสุรศรีหรือกองพลทหารราบที่เก้ารวมทั้งตำรวจตระเวนชายแดนรวมทั้งสันติบาลสันติบาลหรือสตมเรามีการบูรณาการโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านเป็นผอ.จังหวัดอยู่แล้วเราได้มีการประสานการไว้อย่างต่อเนื่อง
แสดงว่ายาเสพติดล็อตนี้จะลงสู่ใต้ใช่ไหมคะท่าน
แนวโน้มน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่บางครั้งก็อาจจะมีการแพร่กระจายในพื้นที่ด้วยขอขยายผลนิดหนึ่งขยายผลนิดหนึ่งล็อตหนึ่งที่เชื่อมโยงกันคือถูกจับที่สุราษฎร์ธานี อันนี้เราเราจะขยายผลว่ามีการเชื่อมโยงกันจริง
News24 สุกัญวลีสุวรรณรายงาน